สวยไหม
สวย
แจ่มเลยนะ
แจ่มเลย
เอาไว้ใช้ในครอบครัวดีไหม
ดี
เอาไว้แต่งแคมปิ้งดีไหม
แจ๋วเลย
แจ๋วเลยนะ
ใช่
พี่ๆท่านใดที่จะหารถตู้โม่งน้อยคอยรักนะคันนี้ไฮเอ็ดรถมือเดียวออกห้างวิ่งมา 200,000 กิโลนะสวยๆบางๆใสๆเดิมๆกิ๊บๆเลยมาดูรอบคันกันเลยก่อนจะไปดูรอบคันเดี๋ยวก๊อฟจะพามาดูเลยว่าภายในเป็นยังไงเป็นเกียร์ธรรมดาแอร์แบ็ก ABS มีให้ครบนะครับผมสวยๆเลยแล้วนี่มาดูห้องเครื่องกันนะเป็นรถ11ที่นั่งเป็น GL แท้ๆนะครับเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะคันนี้เพจจะเป็น GL นะถ้าเป็นเพจนี้นะถ้าเป็นเพจสติ๊กเกอร์จะเป็นตู้ทึบนะครับผมนะสวยๆอย่างนี้เลยน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะรถบางๆใสๆมาดูห้องโดยสารกันสวยนะก่อนจะไปดูห้องโดยสารกันเดี๋ยวก็จะแนะนำคือเนี่ยรถเดิมก็คือต้องมีติ๊กเกอร์อย่างนี้นะมาซูมใกล้ๆตากล้องจะได้เห็นนะนี่มีอย่างนี้นะครับผมนะมีวงนี่สติ๊กเกอร์ต้องอยู่ครบนี่ข้างล่างยังมีเลยนะมีครบๆเลยนะครับผมคันนี้เป็นรถ11ที่นั่งสวยๆงามๆอย่างนี้เลยนะพี่นะพร้อมเบาะ VIP แอร์หลังมีให้ครบโอ้แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะหรือจะเอาไปใส่เบาะ custom หรือจะไปใส่เบาะ แอลพาร์ดก็ได้นะครับผมนะสวยๆอย่างนี้เลยเป็น GL แท้ 2017 มาดูข้างหลังกันนี่ ข้างหลังนี่น็อตยังไม่มีถอดไม่มีแกะนะเดิมๆใสๆกิ๊บๆเลยนะ เอาไว้ใช้ในครอบครัวก็ดีตอบโจทย์ขนข้าวขนของได้หมดนะช่วงนี้กระแสโม่งน้อยกำลังมาแรงนี่ใครหาอยู่บอกเลยคันนี้รถบาง บางกึบเลยสวยสีสันนี่เดิมๆเลยอันนี้คือเดิมๆบางๆนะซื้อรถมันต้องซื้ออย่างนี้ดีให้มันดีที่สุดอย่างนี้สวยๆอย่างนี้นะครับผมนะมาดูหน้าตาใต้ฝากระโปรงกันมั่ง ใต้ฝากระโปรงว่าสวยขนาดไหนรถเดิมๆอย่างนี้นี่ น็อตไม่มีถอดเลยนะแก้มขาวๆเหมือนเด็กอายุ17เลยนะสวยๆเลยนะมอกนี่ของเดิมต้องมีนี่สวยๆไม่มีถอดไม่มีแกะสวยๆอย่างนี้อินเตอร์จะอยู่ข้างหน้าอย่างนี้คันนี้เป็นโม่งน้อยคอยรัก 2017 วิ่งมา 200,000 กิโลรถมือเดียวออกห้างนะครับในราคาเอาไป 570,000
79,000 บาท
ดาวประมาณ 80,000 ถึง 100,000 นะครับผมดาวเยอะผ่อนน้อยนะครับพี่ท่านใดที่ติดแบ็คเลสติดโบโลติดแท็กซี่สามารถซื้อได้นะครับอาจจะดาวเยอะนิดหนึ่งนะพี่ๆท่านใดที่สนอกสนใจทักทายสอบถามมาได้นะเราอยู่ที่
MC999
ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานีวันนี้เอามาเสนอฝากไว้เลยนะครับผมมาไปดูรอบคันอีกรอบหนึ่ง สวยๆงามๆเลยพี่เอาไปแต่งนะเอาไปแคมปิ้งก็ได้นะเอาไปใส่ข้าวใส่ของใครที่มีครอบครัวประมาณ 6-7 ท่านนะตอบโจทย์เลยรถคันนี้ จบที่สุดแล้วนะสวยๆอย่างนี้เรื่องการันตีเรื่องคุณภาพนะหลับตาซื้อได้ คุณภาพต้องมาก่อนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่สวยๆอย่างนี้นึกถึง MC99 ลำลูกกาของ7ปทุมธานีนะครับพี่ขอ
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังแน่นอนสวัสดีครับ